ไม่มี
สวัสดีค่ะ
วันนี้เราจะมาทายชื่อจังหวัด
เจ็ดสิบเจ็ดจังหวัด
อ่า แม่คัดมาหกจังหวัด ดูซิว่าใครจะทายถูก โจทย์ของเราก็คือ ชื่อจังหวัดในประเทศไทย ที่ขึ้นต้นด้วยสอเสือลงท้ายด้วยอะไรก็ได้ อ่ะ ใครจะเริ่มก่อนไปยิงชุบ
เบอร์ยิงยาวปากกระเป๋ายิงฉุบ
อ่าทายมา
สละ
ชมมาตรงนี้แหละทายตรงนี้แหละ ทายมา
สมุทรปราการ
ยังไม่มีค่ะ
สิงห์บุรี
มีค่ะ
อ้าว
รับรางวัล อ่า ทายต่อค่ะ
สระบุรี
สระบุรีไม่มีค่ะ ยังไม่มีค่ะ
สระแก้ว
สระแก้วยังไม่มีค่ะ ขึ้นต้นด้วยสอเสือลงท้ายด้วยอะไรก็ได้ ชื่อจังหวัดในประเทศไทยนี่แหละ เจ็ดสิบเจ็ดจังหวัดนี่แหละ
มันมีอะไรอีกอ่ะ
ความรู้รอบตัวนะคะ
ขึ้นต้นด้วยสอเสือ
กัดเข้ามา
โอ๊ย
ขึ้นต้นด้วยสอเสือค่ะ
ไม่หน่อย
เอากระอู ขึ้นต้นด้วยสอเสือ สะกดด้วยสระอูก็มี
พอแล้วห้ามใบเยอะสิ
ตอกติ๊กตอกหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หมดเวลาพี่แกนเข้ามา
สุราษฎร์ธานี
มีค่ะ อ่าทายต่อค่ะ เอาเร็วๆที่มีสระอุ ไล่ไป มีจังหวัดอะไรบ้าง ที่ใกล้ๆภาคกลางเราเนี่ยมีจังหวัดอะไรบ้าง อัพนี่จ้า รับรางวัลค่ะ สุพรรณบุรี อ่ะไอทายต่อเลย ขอบคุณค่ะ อ่า อ่าเหลือมีรางวัลใหญ่ยังเหลือนะ รางวัลใหญ่ยังเหลือ
มาต่อสิ
อ่ะทายต่อสิ จังหวัดอะไร ตอกติ๊กตอกติ๊กตอกเข้ามาในเฟรมตอกติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอก อ่าหมดเวลา อ่าพี่แก้ม
สมุทรสงคราม
ยังไม่มีค่ะ อ่าพี่กัสพี่แกเข้ามา พี่กัสเข้ามา
ไม่มีมันมีไม่ได้สมุทรสงคราม
มีสมุทรสงครามมี จังหวัดอะไรลูก ภาคใต้มีจังหวัดอะไรบ้างภาคใต้ไล่ไป
ชลบุรีมีไหมอ่ะ
อะไรนะคะ สุพรรณบุรีหนูไปแล้วไงลูก
สมุทรสาครมีไหมอ่ะ
มีนะ
เอาเร็วๆ
สมุทรสงคราม
สมุทรสงครามพี่แกเอาไปแล้วค่ะ
เอ้า
สมุทรสาคร
หนึ่งสองสามสี่ ห้าอ่ะหมดเวลาพี่แกเข้ามา
สตูล
มีจ้า อ่ะใบต่อค่ะ ใบต่อค่ะ
เอ่อสมุทรสาคร
ไม่มีจ้าอ่ะพี่กาจิ
ไม่คิดได้จังหวัดเดียว
เหลือภาคใต้กับภาคอีสาน ภาคใต้กับภาคอีสาน ใต้สุดเลย ตอกติ๊กตอกติ๊กหนึ่งสองสามสี่ห้าหมดเวลาอ่ะพี่แกนภาคใต้กับภาคอีสาน
สกลนคร
ว้าวทำไมรู้อ่ะ ทำไมรู้อ่ะ ทำไมรู้อ่ะรางวัลใหญ่ด้วย รางวัลแรกพี่แกนคืออะไรอีกหนึ่งรางวัลภาคใต้ภาคใต้ อ่ะภาคเหนือ
อืมจ้ะ
ภาคใต้ค่ะภาคใต้พี่กาจิมาไทยภาคใต้พี่แกงเข้ามา
อืมคิดไม่ออกใต้มันหมดแล้วไม่ใช่หรอ
ยอมหรือยังรางวัลสุดท้ายแม่เก็บคันเอเก็บรางวัล
ก็ให้น้องตอบนะ
อ่ะน้องตอบ อ่ะพี่การรางวัลนี้ให้พี่การนะ อ่ามีสอเสือเอามาอ่านให้แม่ฟังเถอะมาใกล้ๆมีสอเสือ งองู อ่านอะไร อ่าสงขอไข่รอเรือรอริงสระอา สงอะไร
อ๋อ
อ้าวจังหวัดสงขลา อ่ะรางวัลไป จบเกม